สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาไปเที่ยว Dream World กันซึ่งสาวน้อยของมาม่านะคะ ขอป๊าป๊าแล้วก็ขอมาม่านานแล้วนะคะ ว่าอยากจะไป Dream World แต่ทีเนี้ยคือกว่าจะตัดสินใจได้ว่าพามา เพราะว่าน้อยจุดมากนะคะ ที่น้องจะสามารถเล่นได้ ซึ่งก็มีหลาย ๆ เครื่องเล่นที่เขายังเล็กไปสำหรับเครื่องเล่นนะคะ แต่ว่าในเมื่อเขาขอก็ต้องพาไปนะคะ ก็เลยจุดแรกเลยก็คือเป็นจุดที่เด็กๆนะคะ มีความแบบ candy เนาะมีความเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ก็เดินตรงไปก็จะมีถ่ายรูปมีรถไฟนะคะ แต่ทีนี้คือเราดิ่งมาตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่าน้องโอลี่ชอบนะคะก็เลยพามาจุดแรกเลยก็จะเห็นรถม้าสีทองนะคะ ขึ้นมาปุ๊บน้องก็นึกว่านั่งข้างบนไม่ได้ปุ๊บก็นั่งกับพื้นไปเลย นี่จุดนี้ยังอยู่ในจุดของโซน ที่เป็นรถม้านะคะ แต่ว่าเดินเข้ามาอีกนิดนึงก็จะเป็นบ้าน candy ค่ะ เป็นบ้านขนม มีขนมเค้กตกแต่งด้วยขนมเค้กทั้งหมดเลย ด้วยขนมนะคะ ซึ่งสีสันเด็กๆชอบอะคือเขามีความละมุนความตะมุตะมิของเขานะคะ ดูสิคะ ดูเค้กดู ขนมที่เขาจัดวางอะค่ะ คือเด็กๆชอบ โซนนี้จะเป็นอย่าว่าแต่เด็กๆเลยค่ะ ผู้ใหญ่อย่างเราเห็นแล้วยังรู้สึกว้าวอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ขอขึ้นไปนอนเตียงขนมเค้กนะคะนึกว่าบ้านตัวเอง <laughs> นึกว่าบ้านตัวเองนะคะ พอออกจากบ้านแล้วก็ ขอวิ่งไปบ้านนู้นบ้านนี้ขอเคาะประตูหน่อยนะคะ น้องใช้เวลากับโซนเนี้ยค่อนข้างนาน ซึ่งก็เป็นโซนของเด็กๆอะนะคะ ก็ในเมื่อพาเขามามีจุดให้ถ่ายรูปหลายจุดนะคะ ก็เป็นโซนของเด็กก็คือดูสีสันดูจากสีสันพาสเทลมากนะคะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ family เลยสำหรับเด็กๆพาครอบครัวมานะคะ ที่ไม่ได้เน้นเล่นเครื่องเล่นอะไรหนักหนาก็คือเน้นมาถ่ายรูปนะคะ ก็โซนนี้เลยค่ะ สีสันสดใสมากๆดูน้องโอลี่เดินไม่หยุดเลยค่ะโหบ้านนู้นเคาะบ้านนี้นะคะ ชอบไม่บ่นเหนื่อยเลยนะคะ วันที่มานะคะจะตรงกับวันหยุดคนก็เลยจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าก็พยายามเดินเลี่ยงๆซึ่งก็อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าเป็นโซนที่ ถ่ายรูปเยอะมาก จุดถ่ายรูปเยอะมากนะคะ แล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะนะคะ มาเป็นกลุ่มแต่เราก็พยายามเลี่ยงอะเนาะอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านมังกรนะคะ อันนี้จะเป็นเข้าไปดูมังกร อันนี้ก็จะเป็นโซนข้างนอกแล้วจะมีบ้านเอียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันที่มาคืออากาศร้อนมากนะคะ ใครที่มา นะคะหนึ่งเลยใช่หมวกถ้ามีเด็กมีอะไรอย่างเงี้ยคือหมวกเอยพัดลมมือถือนะคะน้ำเย็นๆติดไปเลยค่ะบอกเลยว่าร้อนมากต่อให้ที่นั่นเขามีขายนะคะถึงถ้าเราไม่ติดอะไรไปที่นู่นก็มีขายค่ะที่ Dream World เขามีขายแต่ว่าก็ต้องยอมรับเรื่องราคาเขานะนะคะแต่ว่าถ้าเราเตรียมไปได้ก็เตรียมไปนะคะอย่างน้องก็แม่ก็จะมีหมวกมีเสื้อกันร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครที่เข้าเมืองหิมะอย่างเงี้ยนะคะก็อย่างน้องโอลี่ก็จะเตรียมเสื้อแล้วก็เป็นกางเกงหนานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อถุงเท้าสำหรับตัวเราเองด้วยละกันนะคะเพราะว่า
โอลี่ขา
เข้าเมืองหิมะเขามีถุงเท้าให้จริงแต่ว่า
โอลี่ ใช่
เหมือนกับว่า
ใช่อืมเก่งมาก
เราออกมาเราถอดทิ้งอย่างเงี้ยเราก็ถ้าใครไม่ได้ใส่ไปก็ออกมาเย็นๆแหละตรงนี้ก็จะเป็นหุ่นเนี่ยคือแม่ก็ยืนพินิจพิจารณาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันว่าเอ๊ะใช่คนหรือหุ่น
ขยับสิน้องเนยขยับ
นะคะ แต่น้องโอลี่นี่เหมือนจะชอบแล้วก็งงอยู่นิดนึงว่ามาม่าทำไมเขาไม่ยิ้มอ่ะอะไรเงี้ยนะคะแล้วพี่เขาก็หันมายิ้มให้นะคะคงได้ยินน้องบอกว่า
ยิ้มยิ้มให้พี่หน่อย <laughs>
ทำไมพี่เขาไม่ยิ้มให้หนูเลยพี่เขาก็หันมายิ้มให้นะคะขอบอกว่า
พี่สวยพี่สวยไหมคะ เขิ น
พี่สวยมากนะคะแล้วก็ทำท่าทางกับหุ่นอยู่อีกอันนี้ไม่ได้เล่นนะคะแต่คือว่าเดินผ่านแล้วน้องก็ขอหยุดดูนะคะอันนี้ก็เป็นเหมือน เขาเรียกอะไรนะคะที่เหมือนเราเหมือนกับ เครื่องบินเหาะนะคะแล้วก็ถามน้องว่าจะเล่นไหมน้องบอกว่าขอดูก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยทุกเครื่องเล่นน้องเขาจะขอดูก่อนนะคะว่า อันเนี้ยเขาว่าเขาน่าจะเล่นได้หรือเปล่า ก็เหวี่ยงแรงเขาก็บอกว่าหนูไม่เล่นอะไรที่เขาไม่โอเครู้สึกไม่มั่นใจเขาก็เลยบอกว่าหนูไม่เล่นเขาก็จะไปอย่างนี้นะคะ
ไหวไหม
ก็หยุดดูเหวี่ยงถ่ายไปก่อนนะคะ แต่ละเครื่องเล่นนะคะเขาก็จะมีบอกนะคะว่าเด็กนะคะเด็กอายุเท่าไหร่ส่วนสูงเท่าไหร่เล่นได้นะคะ ก็บอกนะคะ
ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ ไม่เคย
ขอบคุณค่ะลูกค้ามี
ไปเที่ยวที่นั่นนะคะของที่นู่นก็คงจะไม่แวะที่นู่นนะคะเพราะว่าหลายคนนั่งแล้วก็นี่
ได้เลยนะคะเดี๋ยวเชิญ
น้องชอบเจ้าตัวน้อยมาปุ๊บเขาบอกว่า วิ่งเข้าหาเลยค่ะป๊าป๊าหม่าม้าไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้หนูขอเป็นคนนั่งแล้วขอนั่งคันแรกด้วยนะ นั่งคันแรกผ่านไปสักพักผ่านไปได้รอบหนึ่งน้องก็ลงนะคะช่วงแรกๆก็ชอบ สักพักหนึ่งมีก้มหัวด้วยค่ะกลัวหัวโขก <laughs> กลัวหัวโขก มีก้มหัวด้วยตอนแรกๆก็สนุกดีพอรอบสองรอบสามเริ่มน่าเครียดแล้วค่ะเหมือนจะเวียนหัวหรือยังไง
น่าเครียดมากเลย
นะคะมีเด็กๆเข้าไปเล่นเยอะอันนี้นะคะจะเป็นรถไฟเขาจะนั่งแค่ประมาณ
น่าเครียดมากเลย
2-3 รอบนะคะ จะได้ดูสิ่งแค่ว่าสูงๆคือเด็กน้อย 120ก็คือไม่ต้องเข้าเล่น ก็คือนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะเขามีที่ให้นะตรงนี้ รอบที่3แล้วเหมือนเด็กน้อยไม่ไหวแล้ว ที่เห็น เป็นคนที่เล่นแล้วก็คือจะต้องมีคำว่าไม่ได้พอรอบที่3รอบสุดท้ายเนี่ยคือร้องแล้วไม่เอาแล้วนะคะ ไม่จะเล่นตรงไหน ดูหน้าคนสนุกแล้วสาวน้อยฉัน
อีกรอบหนึ่งบอกเขาบอกอีกรอบหนึ่งรอก่อน
หน้า สักพักจะได้ยินเสียง
จะลอง <laughs> จะลองนะ
มาเลยจ้ะกำลังสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะคะ เริ่มโวยวายแล้ว พี่เขาก็จะจอด น่าเครียดมาเลยค่ะ <laughs> พอออกมาได้สักพักหนึ่งก็มาดูเครื่องเล่นตัวนี้ ตัวนี้ยังไงเด็กก็ขึ้นไม่ได้อยู่แล้วนะคะเพราะดูหวาดเสียวมาก พอเขาเบี่ยงไปได้สักพักเนี่ย ก็จะเหมือนว่าจะตั้งตัวเลยอะทุกคน แม่เห็นแล้วแม่ยังรู้สึกแบบวิวแทนเลยนะคะ ใครอยากลองนะจ๊ะไปลองได้เลย บอกเลยว่า แม่คนหนึ่งอะ
หายแวบเลย
ไม่ นะคะแต่เครื่องเล่นเขาก็ safety นะคะ เพราะว่ามีตัวล็อกมีเข็มขัดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำตามกฎของเรานิดนึงนะคะ เพราะบางคนก็หลายคนที่โดนเตือนนะ เวลาแม่ไป ต่อไปเดี๋ยวเราไปเดินโซนหิมะกันละนะคะอยู่ร้อนๆแล้วขอหลบร้อนมาอยู่เย็นๆมั่งนะคะ
ไม่มีหมวกมีแต่ของลูก
ตรงนี้ก็อย่างที่บอกนะคะว่าหลายๆคนออกมาบางคนอาจจะไข้เลยก็ได้ เพราะอุณหภูมิเขาวันที่แม่ไปเขาปรับอยู่ที่-8
อุ้ยโอลี่
องศา
อุ้ยอุ้ยสโนว์เยอะแยะเลย
นะคะแล้วเป็นวันที่คนเยอะมาก ขอบอก คนเยอะจริงๆค่ะวันนั้นน่ะ
เนี่ยเหมือนเมืองที่มามีอยู่
แล้วรอต่อคิวที่จะเล่นสไลเดอร์นานมากค่ะ เพราะว่าต่างคนก็คือแบบมันวันหยุดอะทุกคนมัน
เมือง
holiday อะแต่ถ้าแบบเราไปวันธรรมดาอย่างเงี้ยคนก็จะไม่เยอะเท่านี้นะคะ ไม่ต้องไปรอคิวเล่นนานนะคะ ตอนแรกสาวน้อยบอกหนาวหนูไม่เล่น พอรู้ว่าพื้นทำด้วยน้ำแข็งอย่างเงี้ยชอบใจใหญ่เลยค่ะ ไปเล่นหิมะกันนะคะ เกล็ดของเขามันเป็นเกล็ดน้ำแข็งนะทุกคนทำมาจากน้ำแข็งเย็นๆเลยถูกใจสาวน้อยเขาค่ะ แต่แม่คือมือเย็นไปหมดแล้วนะคะ เพราะมันคือน้ำแข็งอะทุกคนมันคือน้ำแข็งเหมือนที่เขาเอามาทำน้ำแข็งใสอะค่ะ เย็นมากเลยแล้วกลัวลูก มือจะเย็นอะกลัวน้ำแข็งกัดมือ มาดูลูกค่ะทุกคน ดูคือเย็นมากแต่บรรยากาศก็โอเคค่ะ จากร้อนๆนะเข้ามาเย็นสักพักหนึ่งอ่ะคือจะรู้สึกแบบ
มุดเร็วไปใต้ท้องไปใต้ท้อง
เท้าอะค่ะเท้าชาเลย ถ้าใครเตรียมที่จริงเขาก็มีถุงเท้าให้นะทางเข้าอะค่ะ ทางเข้าเขาจะมีถุงเท้าให้แต่ถุงเท้าเขาจะบาง แล้วตัวบูทเนี่ยก็จะค่อนข้างบาง พอโดนน้ำหรือว่าโดนตัวเหยียบหิมะตรงเนี้ยเข้าไปอะมันเย็นนะทุกคน ถ้าใครที่เตรียมถุงเท้าไปเองได้บอกเลยว่าเตรียมไปหนาๆเลย แล้วถ้าคิดว่าจะไปเมืองหิมะบอกเลยว่าเตรียมกางเกงจ้ะ เสื้อผ้าหนาไปเลยบอกเลยว่าเหมือนคุณอยู่ต่างประเทศจริงๆนะคะ เย็นมากแล้วคือออกมาถุงเท้าอ่ะคือไม่ต้องเก็บจ้ะทิ้งเปียกค่ะ ก็หาจุดถ่ายรูปแต่ก็ต้องแบบจัดคิวกันนิดนึงอะเนาะเพราะว่าคนเยอะลูกก็จะเข้าอย่างเดียวเลยค่ะลูกจะเข้าไปถ่ายรูปอย่างเดียวเลยอยากเห็นอยากดูอะเนาะตื่นตาตื่นใจไปสไลเดอร์กันแล้วค่ะนี่ค่ะต่อคิวมาสักพักนึงแล้วนะคะก็จัดคิว ตอนที่ถ่ายนะคะก็คือ แม่ถ่ายคนอื่นเพื่อให้เห็นมุมตรงเนี้ยนะคะดูเหมือนจะน่ากลัวนะแต่พอสไลด์จริงๆอ่ะเฮ้ยมันไม่ได้ชันหรือน่ากลัวอย่างที่เห็นนะทุกคนเพราะว่าแม่จะนั่งกับน้องนะคะแม่นั่งกับน้องแล้วก็สไลด์กันลง แต่วันนี้ไปด้วยความคนเยอะก็ได้คนละรอบพอสไลด์เสร็จก็พากันเดินออกมาเลยค่ะ สนุกนะคะแต่ถ้าคนไม่เยอะบอกเลยว่าอาจจะต้องขอเล่นอีกแต่ว่าขอเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้ามาใหม่ดีกว่านี่ก็คือจะกลับบ้านกันแล้วนะคะก็มาเจอเครื่องเล่นตรงนี้ มาเจอเครื่องเล่นตรงนี้ก็รู้สึกว่าจะ ได้สัก2รอบก็เห็นเขาเล่นกันฟืดไปฟืดมานะคะตัวเล็กตัวน้อยอยากดูลูกสาวขอหยุดดูเอาน้องก็ดู เอาง่ายๆว่าใครที่ไปแบบพาเด็กๆไปอ่ะคือเครื่องเล่นน่ะก็มีที่แบบว่าเป็นเรือเป็นแบบรถไฟไฟฟ้าเหมือนรถไฟฟ้าค่ะรถรางข้างบนอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะนะ แต่ว่า แม่ก็เอาแค่แบบ น้องไปได้ ก็อยู่จนเย็นเพราะว่าช่วงบ่าย 3 โมงเนี่ยบ่าย 3หรือบ่าย 3 โมงครึ่งประมาณเนี้ยค่ะเขาก็จะมีขบวนพาเหรด ขบวนพาเหรดตัวการ์ตูนดิสนีย์อะไรพวกเนี้ยค่ะ ตัวการ์ตูนต่างๆตัวละครต่างๆของเด็กๆนะ มาให้ น้องโอลี่ก็ ชอบค่ะยืนขอจับมือทุกคนเลย ยืนขอจับมือทุกคนเลยจับถึงก็จับจับไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะตรงนี้คือ ออกมาแล้วก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะคะ แล้วก็พอดีว่าเราออกมาก่อนเนาะก็ได้ดูขบวนกันแป๊บนึงสักพักเลยนะ ก็เปิดตาเปิดใจเด็กๆเขาล่ะ ชอบนะคะ อันนี้ตัวอะไรทุกคนดูเอาเลยค่ะ ว่ามีตัวการ์ตูนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ มีเยอะค่ะ ถ้าถามว่า คุ้มไหมเหรอ สำหรับแม่ แม่คิดว่าเราเองเราก็แบบเหมือนพาลูกออกไปเปิดหูเปิดตาอย่างเงี้ย คือเขาอยากจะไปเราก็พาไป ซึ่งเด็กในวัยเนี้ยคือเขาไม่รู้หรอกว่าอะไรที่เราพูดไปแล้ว แล้วเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อ บางทีอะคือเด็กวัยเนี้ยเขามีความคิดเป็นของตัวเอง เขาก็จะแบบคิดว่า
เดี๋ยวขอแตะพี่เขาขอแตะพี่เขา
ตัวเองคิดถูก แล้วเขาก็จะ ไม่เชื่อต้องพาเขาไป
จับมือหน่อยค่ะ
แล้วครั้งต่อไปเขาก็จะไม่งอแงเราละ เพราะว่าพอเวลาที่พาเขาไปเนี่ยเขาก็เล่นได้เป็นบางอย่างอย่างที่เราบอกเนาะ
ขอพี่เสื้อเขียวนุ่น
แต่ถ้าเราบอกอันนี้ลูกเล่นได้
ขอพี่ชุดเขียวนุ่น
อันนี้ลูกเล่นไม่ได้อย่างเงี้ย เขาก็จะเถียงเราพอสมควรอะค่ะ ที่สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ขบวนรถแบบสวยงาม เด็กๆชอบค่ะ เด็กๆชอบมากเลย ชอบไหมคะ ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
อันนี้อะไรคะ นี่ใครคะ เกล เกล เกลค่ะ ที่สวยและน่ารักมาก ดูคนนะคะ อันนี้คือออกมาก็คือมีกลับไปบ้างแล้วบางส่วน ขบวนเขาก็จะมาเป็นฉากๆนะคะเนี่ย ขอจับมือทุกคนเลย ดูพ่อจะชอบมากค่ะ พ่อจะชอบมาก <laughs> พี่ก็น่ารัก friendly นะคะ ออกมาเป็น ไปต่อกันเลยจ้า อากาศร้อนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ก็คือถ้ามีเบบีก็คืออย่างที่บอกว่าพัดลมนะคะ ก็คือพัดลมมือถืออะ แล้วก็เป็นพวกน้ำนะคะ น้ำเย็นหน่อย โซนนี้เขาให้มีพัดลมไอน้ำนะคะ เปิดให้อยู่ตลอดเวลาแค่นั่งพักได้
ข้าวข้าวข้าวขอจับมือข้าวหน่อยว้า
และใกล้ๆก็จะเป็น โซนที่แบบขายอาหารขายอะไรของทานเล่นนะคะ มีโซนให้นั่งทานด้วยค่ะ ตรงนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นขบวน อะไร เขาเรียกอะไรนะเหมือนรับเรือไหมอะไรอย่าง
ตบเอาไว้ก่อน
ไปได้เรื่อยๆเนาะอันนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะสักประมาณครึ่งชั่วโมงทัวร์นี้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ มีหลายจุดนะคะทุกคนแต่ว่าวันที่ไปอ่ะ
เราจับมือเสร็จก็ไป
คือเขาจะ
เออไม่
กิน
มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ
เอาลูก เขาจับมือเขาแล้วตัวเองมาจับได้ไงไม่เอา
อย่างอายุ 50 ขึ้นอย่างเงี้ย 50ขึ้นไปอ่ะจากบัตร300เหลือ150นะคะของเด็กก็จะ250นะคะค่าบัตรเข้าแล้วก็ของผู้ใหญ่อะ300อายุ50ขึ้นไปเหลือ150นะคะอันนี้คือเฉพาะค่า
ใจตกใจ
ใช่
เข้านะคะแล้วก็จะมี
นู่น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 เดินมา
ถ้าเราเหมาอย่างเงี้ยเราเหมาจ่ายอย่างเงี้ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นให้ว่า
สเกลล่อสเกลล่อมาสเกลล่อมา
เหมารอบว่าเล่นเครื่องเล่นอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โรสเกลล่อ สเกลล่อมาแล้วเหรอสเกลล่อมา
อย่างแม่ไปอ่ะเอาแต่ค่าเข้าเนาะจ่ายแค่ค่า
ไหน อะไร
เดินเข้าไปด้วย
เข้าไป แล้วก็เครื่องเล่นอ่ะเล่นได้
จะเดินเข้าไปทำไมล่ะ
โรสเขียวเลย
คนละหนึ่งอย่างอาหารคนละหนึ่งอย่างในบัตรที่บอกว่าเล่นได้คนละหนึ่งอย่างแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าเครื่องเล่นบางอย่าง
ขอจับมือหน่อยขอจับมือหน่อย
คือเบบีเขาเล่นกับเราไม่ได้
ไม่เอาเขาไม่จับ
เราก็ต้องให้เขาเล่นคนเดียวป๊ากับม้าก็คอยเดินตามคอยดูแลเขาอย่างเดียวนะคะ
พี่บอก
บางทีก็คือ เขาเล่นอย่างเงี้ยเราก็เล่นกับเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยต้องสละว่าไม่ได้เล่นอะไรเลยเพราะว่าถ้าเราเล่นลูกก็จะเล่นไม่ได้นะคะก็เลย
คุยมาแล้วเนี่ย
เอาที่เขาเล่นได้ก็คือรถไฟที่เขานั่งนั่นแหละค่ะอันนั้นเล่นฟรี เพราะว่าอยู่ในบัตรอยู่แล้วส่วน
เราจะเล่นลอยมือเดียวหรือสองมือ และดูที่มือได้
เครื่องเล่นฟรีของแม่กับป๊าก็
ดูได้ทีเดียวสองมือก็ได้ขอบคุณมาก
จบไปค่ะ ไม่ได้เล่นนะคะลูกเดินถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
สุดท้ายแล้วครับสำหรับวันนี้นะครับ
พาเดินถ่ายรูปพาเดินเที่ยว
Balance โชว์
แค่นี้ก็เป็นการเปิดประสบการณ์ของเขาแล้วล่ะ
ลุงฝึกมา 30 ปีแล้วครับคุณหนูครับ 30 ปีที่ลุงฝึกฝนมา
ลองดูนะคะใครที่ ถ้าไปแล้วแม่ว่า
30 ปีที่ลุงฝึกฝนมานะครับ
สำหรับ ใครที่ไปแบบครอบครัวที่เป็น
ยังทำไม่ได้เลยครับยังฝึกอยู่ตรงแบบเนี้ย
โตแล้วอย่างเงี้ย
แต่เขาบอกว่าความพยายามไหนความพยายามที่นั่นครับ
แม่ว่าแบบเหมาดีกว่าเล่นด้วยกันอะไรด้วยกันได้กิจกรรมร่วมกันได้อย่างเงี้ยแม่ว่าน่าจะคุ้มกว่านะคะ
ว้า วขอเสียงตบมือเป็นใจสักนิดนะครับ